โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถม กิจกรรมสืบเสาะอิสระ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่อง ดินมหัศจรรย์ โรงเรียนบ้านขีหนองจิก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 3
สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนบ้านขีหนองจิก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2
สิ่งที่ต้องการสืบเสาะ
เธอว่ามีดินกี่ชนิด ฉันว่าสาม ฉันว่าสอง ฉันว่าหนึ่ง
ฉันว่าสี่
เธอว่ามีดินสามชนิดแล้วมีอะไรบ้าง
มีดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย
อะไรอุ้มน้ำดีกว่ากัน งั้นเราไปทดลอง
ไปกัน
ไปตามหาอุปกรณ์กัน อุปกรณ์ของเรา
อุปกรณ์ของเรา มีดครับ
ขวดครับ
น้ำค่ะ ดินร่วนค่ะ ดินเหนียวค่ะ ดินทรายครับ
เริ่มการทดลองกัน
ตอนที่ 1 ปากขวดให้เป็นแบบนี้นะคะ เพราะเราจะได้เอาดินใส่ในตรงนี้ค่ะ
ให้เป็นแบบนี้นะคะ หนูตักดินร่วน
ผมตักดินทราย ตักดินเหนียว
ไฟหนู
มาเทน้ำกันเลยนะคะ
สรุปผลการทดลอง นักเรียนว่าอันไหนไหลเร็วสุดคะ ดินอะไรคะไหลเร็วสุด
ดินทรายครับ
ดินทรายไหลเร็วที่สุด และดินอะไรต่อมา
ดินร่วนครับ
ดินร่วนเป็นอันดับที่สองและดินอะไรคะที่ไหลช้ามากเลย
ดินเหนียวครับ
ดินเหนียวไหลช้าที่สุดนะคะ
ที่สุดในโลกเลยนะครับ
เห็นไหม
แต่ที่จริงอะของนางสักไร นางใส่ นาง มากล่องน้ำกิน
สรุปผลการทดลองนะคะ ดินเนี่ยมี 3 ชนิดนะคะ ได้แก่ดินร่วน ดินทราย ดินเหนียวค่ะ สำหรับดินที่อุ้มน้ำได้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือดินเหนียว และดินที่อุ้มน้ำรองลงมานะคะ ก็คือดินร่วนนะคะ และดินที่อุ้มน้ำเนี่ยได้น้อยที่สุดเลยนะคะ ก็คือดินทรายนั่นเองนะคะ